สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะเราก็จะมาเช็ดโต๊ะก่อนนะคะ
อันนี้นะคะเอามา
มันไม่ได้ใส่ถุงไง เราก็เลยเอา
ใส่
กินกาแฟอะไรเหรอ มีไหม
แอนน้ำมัน แอนอยู่มา
อะไร เอามาหน่อยแม่อันนะโทรศัพท์อีกเครื่องนึงอ่ะลูก โทรศัพท์เครื่องนั้นนะ เอาเจ้าไปได้มาบ่ เครื่องที่เธอถ่ายประจำนะ แม่ไม่ได้เอามาเด้อ อ่ะนี่นะคะ เราก็จะไปเช็ดโต๊ะนู่นนู่นนู่น ป้าแตนก็ เสี่ยงโชคอยู่ตรงนู้นนะคะ เพราะแบตนี่หมดแล้ว ฮะ ได้แล้วเหรอ ได้รางวัลที่หนึ่งแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โห ได้รางวัลที่หนึ่งแล้ว ทำคลิปนี่ เดี๋ยวเช็ดโต๊ะก่อน
รางวัลที่หนึ่งเหรอ ได้ แต่เราลงไม้มาอยู่ศูนย์เหมือนกัน วันที่16นี่แหละ เออไปแล้วบอกไว้ ก๋วยเตี๋ยวน่ะ ผักกาดนี่นะไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว มันเป็นผักกาดที่เชิญก๋วยเตี๋ยวมันไม่เชิญ สวยไปยาเนี่ย
เลิกแล้ววันซื้อตะแกรงลวกก็ได้สองอัน
น้ำแดง
ตะแกรงลวกสอง ที่ไกด์ร้านเขาเลยวะ
เพิ่งไงนะเพิ่งเพิ่งซื้อหลอกพันเลย
ที่ใจล้านเสยว่ะ โอ้
เราขึ้นตัดแล้วเหรอ
ย ไม่อ้อย
อ๋อมาเหลือปลาร้าให้เลย
พ่อกันกับมีดสองคมเขาเลยว่ะนะ
รอจะพ่อปลาร้า
บ้าบอซื้อมาแล้ว
ไม่กว่าจะได้
ร้อยที่ ร้อยที่โบดเออเมื่อนั้นนะแล้วเราเพิ่มอีกเหรอเออร้อยโบด ไม่เอาก่อนหรอ ลูกเลี้ยงอยู่ ไม่ต้องนับปลาร้าเอาไว้ ตั้งโต๊ะก่อนก็จัดโต๊ะก่อนนะ
ใช่ค่ะ 2 แกลลอน
แอน จัดโต๊ะเรียงนี้นะของเราน่ะก็ปิดตรงนี้ไปเลยที่จะเปิดแค่ทางที่จะส่งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีโต๊ะอันนึงเอาไว้ส่ง
แล้วนี่ตอนแรกพันสมาชิกเข้ามาเพิ่ม
ตรงนี้คือจัดไปเลย ยัดต้นไม้มาทางนี้ทางพี
ป้าซื้อของมาหมดแล้วบอก ป้าไปแล้วเหรอ
กันน่าจะลืม
ป้าไปไหน
เดี๋ยวไปซื้อเองก็ได้บ้านม่วงทั้งนั้น
ป้าไปไหน
ไปตลาดมาฮะ
อา FC มาแต่เช้าเลยนะคะ
ไปตลาด่มาเหรอ
ตลาดมา
สวัสดีจ้า
นี่คุณนัทที่ทำโบอะไรให้อ่ะ
อ๋อ
นัทนัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เจอตัวจริงสู้
เดี๋ยว
<laughs>
ค่ะ
ลุงไม่อยู่
จริงมากเลยไปตลาดมา
มาเป็นกำลังใจป้า
ไม่อาบน้ำล้างท่าเลย
นี่น้องแอน
นั่งโต๊ะเลยตัวนี้เหรอ
ในกล้องอ่ะ
ไปอาบน้ำก่อน
ดูแน่นไหมแต่จริงๆแล้วไม่นะแต่
ดูแน่นไหมแต่จริงๆแล้วไม่นะดูผอม
ใช่แต่จริงๆแล้วไม่
ข้าวพระก็ซื้อมาเด้อ
จริงไม่ได้เล่น
ข้าวสวยถุงหนึ่ง
ปกติเนาะ
ข้าวเหนียวสองอันนี้นึ่งให้พระกับหุงให้พระ
หรือว่าเพิ่งลดได้2 วันเนี่ย
เอาเลยครับอาจารย์คนทำไว้บางอย่าง
ไม่ เมื่อวานดูอยู่ยังขึ้นอยู่เอาอาจารย์โซดาน้ำเหรอน่ะ
นะ
ไหน
อาจารย์โซดาน้ำเหรอคะใช่ไหม
เดี๋ยวจะมีฟักทองมีไม่ใช่เหรอที่ลงทานผักเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
พิทยาจะมากล้วยสาครอีกแหละมีฟักทองอีกนะ
โอ้ แล้วแกมาแต่เช้าเลยเหรอ
มาแต่เช้าแล้วก็จะพาน้ำมนต์มาหาพ่อใหญ่อ้าวกลับแล้ว
อาจารย์โซดาน้ำสวัสดี
อ่า
เรา
ค่ะ
เรายังเดียวกัน
ไม่ลงเหรอ
ไป
ฮะ
มาถึงเมื่อไหร่คะ อ๋อ
อยู่แค่นี้แหละค่ะ ไม่ได้อาบน้ำหน้าอาบน้ำหน้าก่อน
โอ้ถึงตั้งแต่วันที่2
เราตลาดจนทั่วนะ
นี่อาจารย์โซดาน้สวัสดีค่ะ
ไม่อาบ ค่ะสวัสดีค่ะ
ำนัทนัน
จากโซดาน้ำ
มาจากไงเนี่ย
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เหรอ ถึงเย็นแน่เลยมนก็อยู่แต่ไม่เจอ
เปิดห้องน้ำไปฉี่ให้นะ ไอ้ขนมา
คุณปู้ที
ถ้าถังเราไม่พอถังเรา
ดู
พา
พอไหม
ยังกำหนดการผมส่งไปให้อ่ะ
ป้าอ้วน
ยังไม่ได้ดูเลย
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยเข้าไปดู
พี่โยก็
แตงโม
ไอ้
นอนนี่
ถังเราแช่ได้หมดไหม
ค่ะ
ของ ประเทศบ้านไปไหนแล้วเช็
บ้านเดินไทย
คช่วยไอ้นั่นนะไอ้เครื่องก๋วยเตี๋ยวน่ะ
นัดมาพักด้วย อะไรอ่ะเห็นเลยมาน้องกบก็จะมาถึงพรุ่งนี้
ผลไม้
อ่ะ นี่กองท่านี้ก็ลูก
ป้านี่อยู่นี่ใช่ไหมถ้าหินมาให้ลงตรงนี้เด้อ
โอเค
จ้ะ
ลงตรงนี้
ลงตรงไหนบ้าง
ข้างห้องน้ำถ้าเขาเข้าไม่ได้ก็ลงข้างหลังห้องน้ำอ่ะได้ขนเอาเพราะว่าจะแต่งสวนข้างหน้า
ค่ะ
อุ้ยไอ้ ข้าวงามมากเลย
ผักมาแจก
ก็ได้
มันเน่าก็นั่น โอ้โห
กล้องค่อยทำไมถึงมัวมัว หน้ากล้องค่อย
เผื่อได้โชคด้วยใคร
อ่ะ FC ฝั่งโน้น FC มาแต่เช้าเลย
น้ำไม่อย่างไป สภาพผัก ไอปลาเล็ก
เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะ กินยา
เรียบร้อยแล้ว
เมื่อคราวที่แล้วมันออกอย่างอ่ะ
สองสอง
สอง
ผักผัก
เอาเรื่องเนี้ย
อืมผัก
242
เราต้องคิวผักเราชอบผัก เราชอบผัก
142 342 โอ้ยไม่มี242อ่ะ นั่นรถใช่ไหม
อ่ะ นี่นะคะ FC ก็จะเสี่ยงโชคนะคะ
มี24 24แล้วก็
ฮะ
เก็บไว้ให้นั่นเขาก่อน คอยมีรายจ่ายอยู่นะ
พักมันนี้ต้องยานเลยน่ะผักกาดอันนั้นน่ะ
อ่ะ อ่ะ
นี้เจ๊
โอ้โห
ไปก่อน
อันนี้คือ
โรงทานก๋วยเตี๋ยว
โรงทานก๋วยเตี๋ยว โอ้โห ลูกชิ้น
พี่ปุ๊หมูนะเขาสไลด์มาเรียบร้อยบ่ เลิศเลยอ่ะ
เออ ต้องทำอย่างนั้นสิ ต้องสไลด์สิ
โอ้เจ็บหลังเลยวันนี้
เพิ่นก็บ่เอาลงให้เนาะเล็กนั่นก็ได้ ก็เลยอันขับไปแบบหนักๆนี่เลย
เออรถในสังเนาะ
เออ <laughs> ถ่ายตูดแอนก่อนนะรอบนี้
ไปจอยตาว พักนะเอ้ยเอาเหมาทุกร้านเลย ผักบุ้งอ่ะ ต่อหะต่อไฮ
อ๋อ
ป้าคงจะไม่
ฮะ
ผักกาดอันนั้นนะที่มันอยู่ใน
เอาปลากับหมูกับนั้น
บะหมี่ บะหมี่สีเหลืองนะพี่ปุ๊
ใช่ลูกสิ้นมีสองถุงบ่แม่นบ่
ถ้าเกิดว่าพักนะคะที่ถุงเดียวนะ สอง
เอ้ยบ่ฮู้ไงเอ้
สองสอง
ยบ่ฮู้ไงเอ้ยก็เลยคิดว่า เออเอาไปโลดเพราะว่าถ้าเราลวกแล้วมันก็จะหยุบลงใช่ไหม่
ใช
แอน
อันนี้คือโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ